ชมรมสถานีวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ วัดทางสาย ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภูมิใจเสนอ ธรรมนิยาย เรื่อง ท่องขุมนรก ให้เสียงภาคโดยทีมงานนุชและสหาย กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บาปกรรมมีจริง ใครก่อกรรมทำเข็ญไว้ ตายแล้ว ต้องตกนรก รับโทษทัณฑ์ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตามบัญชาของเทพเจ้าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจุงเกาะไต้หวัน ซึ่งได้ถอดกายทิพย์ ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ไปท่องยมโลก แล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของ ท่องขุมนรก
ท่องขุมนรก ตอน กำเนิดทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรก ท่องขุมนรกเป็นธรรมนิยายทางพุทธศาสนา จากทิพย์คัมภีร์ซึ่งรวบรวมข้อมูลมาจากการสนทนาธรรม ของพระอรหันต์กับมนุษย์และการพูดคุยกับวิญญาณในยมโลกผ่านร่างทรงที่ศาลาเซี่ยเฮียงตึง นครไทจุงเกาะไต้หวัน ตลอดระยะเวลาสองปีพระอรหันต์ดังกล่าวคือสมเด็จพระอรหันต์จี้กงอัวฮุก ได้พากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเส่ง ไปท่องขุมนรก และเทพเจ้าเง็กฮือท่งจือเสด็จมาประทับทรงแล้วถ่ายทอดเป็นภาษาจีนบันทึกไว้ ต่อมานายชัยตันอัธนาวิน และบุตรมีจิตศรัทธาแปลเป็นภาษาไทยซึ่งท่านได้ชี้แจงไว้ว่า ข้าพเจ้าได้รับแจกหนังสือท่องขุมนรกจากสำนักเผยแผ่คุณธรรม เต็กกาจีซวงเกาะ หรือมูลนิธิอริยธรรมจีซวงเกาะซึ่งตั้งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดห้า บางไผ่ทองนิเวศถนนเพชรเกษมตำบลปากคลองภาษีเจริญหนังสือเล่มนี้เป็นทิพย์คัมภีร์ที่ช่วยสืบทอดความปรารถนาดีของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ที่ทรงมุ่งหมายโปรดสัตว์โลก ทั้งหลายทั้งปวงให้พ้นความทุกข์โดยองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงอาราธนาสมเด็จพระอรหันต์จี้กงผู้สำเร็จอรหัตผลเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วนั้นให้เสด็จมาพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ไปดูเหตุการณ์และพูดคุยกับเหล่าวิญญาณยมโลกและมีพระบรมราชโองการให้เทพเจ้าเง็กฮือท่งจือเป็นผู้ถ่ายทอดถ้อยคำธรรมะต่างๆของพระอรหันต์จี้กงอัวฮุก ผ่านร่างทรงที่ศาลาเซี่ยเฮียงตึง ที่นครไทจุงเกาะไต้หวันแล้วบันทึกไว้เป็นภาษาจีนซึ่งข้าพเจ้าและบุตรได้แปลเป็นภาษาไทยในชื่อหนังสือว่าท่องขุมนรก มอบให้เป็นสมบัติของสมาคมเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีซวงเกาะ โดยไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆ สำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระอรหันต์จี้กงอัวฮุกนั้นท่านถือกำเนิดขึ้นในประเทศจีนครั้งสมัยราชวงศ์ซ่งยุคหลัง ท่านเป็นชาวเมืองเทียนไทยชื่อนายซิวอ้วงแซ่หลี ต่อมาได้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดไซโอเล่งอึงยี่ เมืองฮันโจมีฉายาว่าเต้าจี้ภิกขุ หลังจากอุปสมบทแล้วเพื่อความสะดวกในการเป็นอยู่อย่างง่ายๆ ท่านจึงทำตนเหมือนพระสติเฟื่องไม่สนใจเครื่องอัฐบริขารใดๆชอบอยู่อย่างสันโดษตามสบายเพราะท่านรอบรู้พระธรรมในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง พบว่าธรรมะทั้งหมดอยู่ที่ใจจึงถือปฏิบัติธรรมทางใจโดยตรงจึงกล่าวกันว่าปฏิบัติธรรมทางใจประพฤติศีลทางกายแต่ไม่รักษาวินัยทางปาก สมัยนั้นพระสงฆ์และนางชีฉันอาหารเจเรียกว่าปฏิบัติธรรมทางปาก แต่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมทางใจ พระภิกษุเต้าจี้จึงไปเทศนาอบรมตักเตือนให้พวกเขาตื่นจากความหลงผิด สอนให้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ท่านยังสามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้มากมายช่วยผู้คนได้พ้นภัยโปรดสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ช่วยส่งเสริมสุจริตชนให้ความเมตตาแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากพวกนักบุญใจบาปและอันธพาลร้ายท่านก็ทำให้พวกเขารู้สำนึกส่วนพวกที่ไม่สามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ก็ถูกท่านปราบเสียราบคาบเป็นที่ชอบใจของสุจริตชนทั่วไปชาวบ้านจึงยกย่องเป็นพระวิเศษขนานนามท่านว่าพระอัวฮุกแปลว่าพระอรหันต์มีชีวิต เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายตราบเท่าทุกวันนี้ นั่นคือบันทึกชี้แจงแสดงที่มาของนายชัยตันอัธนาวินผู้แปลหนังสือท่องขุมนรก ซึ่งท่านผู้ฟังจะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเป็นตอนๆตามลำดับไป ในลำดับแรก จะกล่าวถึงพิธีการต่างๆในการประทับทรงของเทพเจ้าและพระโพธิสัตว์พระผู้เป็นเจ้าแห่งยมโลกผ่านทางร่างทรงตลอดระยะเวลาสองปีดังกล่าวจึงขอย้อนไปในห้วงเวลานั้นคือเมื่อวันที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้าอันเป็นวันแรกของการเริ่มต้นบันทึกข้อมูลจากร่างทรง เป็นปฐมฤกษ์ของการกำเนิดทิพย์คัมภีร์ท่องขุมนรกณศาลา ประทับทรงเซี่ยเฮียงตึงนครไทจุงเกาะไต้หวัน ลำดับนี้เป็นพิธีอัญเชิญพระราชสารพระบรมราชโองการในองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์โดยสมเด็จเทพเจ้าองค์กวนประธานศาลาเซี่ยเฮียงตึงเสด็จประทับทรง
เนื่องด้วยขณะนี้องค์เสนาบดีฝ่ายในของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ได้อัญเชิญพระราชสารเป็นพระบรมราชโองการในองค์เง็กเซียนฮ่องเต้กำลังจะเสด็จมาถึง จึงเชิญท่านยมบาลประจำเมืองพร้อมคณะ ออกไปรอถวายการต้อนรับนอกเขตเมืองห้าลี้สำหรับเทพทั่วไป อยู่นอกเขตเมืองสิบลี้ ส่วนสานุศิษย์ทุกคนในศาลาเสี่ยเฮียงตึง ให้ตั้งแถวรอถวายการต้อนรับด้วยความสงบ
องค์เสนาบดีฝ่ายในของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์เสด็จประทับทรง
ผู้เป็นเจ้ามุ่งหมายช่วยถวยวิญญา พระเทศนาสอนให้คนพ้นทุกขา คืนตรงชิวองค์เง็กเซียนมีบัญชา ดังจันทราสว่างจ้าทั่วลายม คืนวันนี้ข้าขออัญเชิญพระบรมราชโองการขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์มาอ่านประกาศเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน ให้ทวยเทพและมวลมนุษย์น้อมเกล้า รับฟังดังความต่อไปนี้ เง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ มีพระบรมราชโองการให้ประกาศว่า ข้าประทับอยู่บนวิมานสวรรค์ส่วนจิตใจห่วงใยแต่ทางโลกเพราะโกลาหลวุ่นวายไปทั่วทุกหัวระแหงทั้งนี้เนื่องจากศีลธรรมในมนุษยชาติเสื่อมทรามลงต่ำสุดๆดังเช่น ชายบ้างไม่ซื่อสัตย์กตัญญูและหญิงบ้างไม่รักษาคุณสมบัติของความเป็นหญิง นอกจากนี้ บางยังกล่าวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องไม่จริงกับผีวิญญาณเป็นสิ่งเลวร้าย จากความหลงผิดนี้จึงไม่คำนึงถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษ อันเป็นเหตุก่อให้เกิดภาวะแวดล้อมของสังคมทั่วไป ถึงก็ต้องเสื่อมทรามเลวร้ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณธรรมและความมีเมตตากรุณา ที่อยู่ในนิสัยจิตใจของความเป็นมนุษย์ได้สูญสลายไปจนหมดสิ้น เรื่องนี้ข้าสลดใจมากจนไม่อาจจะทนดูสัตว์โลกต้องหลงผิดและตกลงไปในทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกต่อไปอีก โดยจะไม่ให้ความช่วยเหลือมิได้ ข้าเห็นว่ามีสถานประทับทรงที่อยู่ในความปกครองของสวรรค์ด้านใต้ ตั้งอยู่บนเกาะไต้หวันในนครไทจงศาลาเสียเฮียงตุ้ง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับมนุษย์ร่วมมือกันเผยแพร่ธรรมะ ให้การอบรมสั่งสอนชาวโลกตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ จากการเผยแพร่ธรรมะดังกล่าว ถึงแม้จะด้วยความยากลำบากตรากตรำแต่ว่าโดยทั่วไปเราได้ผลไม่ได้น่าพอใจ และบัดนี้จะได้อาศัยนิตยสารปกิณกะนักปราชญ์ที่ออกเป็นรายเดือนของสลาเสียเฮียงตึง ให้ช่วยเผยแพร่ธรรมะออกไปให้กว้างไกลเพื่อโปรดสัตว์โลกที่หลงผิดได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีมีคุณธรรมได้กว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งช่วยการประทับทรงเพื่อการกุศลให้ก้าวหน้า และธรรมะจะได้แพร่หลายออกไปอย่างทั่วถึง ฉะนั้น ข้าจึงมีบัญชาดำเนินการสร้างทิพคัมภีร์เล่มนี้ขึ้นเป็นกรณีพิเศษ และให้ใช้ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าท่องขุมนรก ในการนี้ได้อาราธนาสมเด็จพระจี้กงอั่วฮุก เป็นองค์นำกายทิพย์มนุษย์ผู้เป็นร่างทรงเอกชื่อนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง ออกเดินทางไปหาข้อมูลยังสราว่าการมหานรกทั้งสิบแห่งในยมโลก โดยให้นำสภาพเหตุการณ์ภายในขุมนรกทุกแห่ง ออกมาเปิดเผยที่โลกมนุษย์ เพื่อให้ชาวโลกผู้อ่านได้รู้เห็นความทนทุกข์ทรมานของพวกวิญญาณบาป ทั้งนี้ เพื่อเป็นข้อเตือนใจที่ก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งหมด หนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่เป็นหนังสือธรรมดาทั่วไป และเนื่องจากเห็นว่าสานุศิษย์ทุกคนของสลาเสี่ยเฮียงตึง มีความศรัทธาต่อการสร้างกุศลด้วยความจริงใจโดยไม่ย่อท้อ จึงได้มอบภาระอันสำคัญยิ่งนี้ให้ไว้ หวังว่าทุกคน จะเป็นกำลังช่วยเผยแพร่ธรรมะให้แก่ชาวโลกด้วยความเชื่อมั่น สำหรับทางด้านยมโลก ได้มีพระบัญชาให้ทางการมหานรกทุกแห่งถวายการต้อนรับ เมื่อสมเด็จพระจี้ฮุกนำศิษย์สลาเสี่ยเฮียงตึงเดินทางไปถึง พร้อมทั้งให้ความร่วมมือในการสร้างทิพย์คัมภีร์ ถ้าปรากฏว่าผู้ใดฝ่าฝืนพระราชบัญชา ทั้งหมดนั้นให้ลงโทษสถานหนักโดยไม่อภัย และนับแต่วันที่ได้รับพระบรมราชโองการนี้เป็นต้นไป เมื่อถึงกำหนดวันประทับทรงในแต่ละครั้ง ให้ดำเนินการเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลก เพื่อนำมาสร้างหนังสือจนกว่าสำเร็จเป็นที่สุด เมื่อเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่ายแล้ว จงปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามพระราชบัญชา ต่อเมื่อถึงวันที่สร้างหนังสือสำเร็จ จะได้พิจารณาความดีความชอบ ตามผลงานให้แก่ทุกฝ่ายอย่างทั่วถึง
ต่อมาในวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด องค์เหล่าจื้อ พระผู้นำศาสนาเต๋าได้เสด็จประทับทรง องค์เหล่าจื้อ พระผู้นำศาสนาเต๋าเสด็จประทับทรง
ชีวิตคนผันผ่านไปเหมือนดังฝัน เงินทองนั้นสร้างสมไว้ไร้ความหมาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส สุดชั่วร้าย แม้งมงายสิ่งทั้งหลายมารายสูญ หลงจำรูนทานกามาอยากหลุดพ้น ถึงทุกทนยิ่งไฟเผาเฝ้าหมองไหม อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไป รีบแก้ไขทำใจใหม่คลายกวนอิม เมื่อครั้งโลกอยู่รวมกันยังไม่แยกเป็นสวรรค์กับพิภพ จิตวิญญาณทั้งหลายต่างเสวยสุขรวมกันอยู่บนแดนสุขาวดี ต่อเมื่อมีการแยกออกมาเป็นสวรรค์กับโลกขึ้น จิตวิญญาณจึงลงมาสู่การเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อแรกที่ลงมาเกิดนั้น นิสัยจิตใจของมนุษย์มีแต่คุณธรรมความดี ฉะนั้นหลังจากหมดอายุขัยแล้ว ดวงวิญญาณจึงกลับไปสู่สวรรค์ตามเดิมได้ แต่ว่าเมื่อลงมาเกิดในทางโลก มากครั้งและนานๆเข้า พฤติการของความเป็นมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปในทางชั่วร้าย และนับแต่สมัยกลางเป็นต้นมา จิตใจของมนุษย์ยิ่งโหดเหี้ยมป่าเถื่อน เป็นเหตุให้สวรรค์ต้องสร้างขุมนรกขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่สำหรับอบรมกล่อมเกลาจิตใจของพวกวิญญาณ ถึงแม้กระนั้นก็ตาม สัตว์โลกกลับมัวเมาฝังลึกอยู่ในความโลภโกรธหลงจนติดเป็นนิสัย ทั้งยังจมดิ่งลึกลงไปอีกทุกเมื่อเชื่อวัน ต่อเมื่อช่วงสมัยใกล้ๆมาแล้วนี่จิตใจของมนุษย์ยิ่งเสื่อมทรามลงต่ำสุดจนไม่อาจแก้ไขได้ จากสภาพเหตุการณ์ทั่วไป มีทีท่าปรากฏให้เห็นว่า ตามขุมนรกต่างๆในยมโลกจะต้องเต็มล้นไปด้วยพวกวิญญาณบาป เพราะเหตุนี้ เง็กเซียนฮ่องเต้พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ไม่อาจจะทนดูต่อการที่สัตว์โลกหลงผิด และต้องตกลงในขุมนรกต่อไปอีก ดังนั้น จึงทรงพระราชทานความเมตตาโดยมีพระบรมราชานุญาต ให้นำสภาพเหตุการณ์ลงโทษ ทรมานพวกวิญญาณบาปในขุมนรกออกมาเปิดเผย เพื่อเป็นข้อเตือนใจ ไม่ให้ชาวโลกเอาเยี่ยงอย่าง นอกจากนี้ ยังให้เทศนาเผยแผ่ธรรมะอบรมสั่งสอนชาวโลกให้ประพฤติชอบปฏิบัติธรรม จนสำเร็จถึงขั้นมรรคผล และกลับคืนไปสู่สุคติภพตามเดิมได้ โดยไม่ต้องตกลงไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ในวัฏทุกข์อีกต่อไป เรื่องนี้ คณะศิษย์ของสาราเสียเฮียงตึง ได้ตระหนักถึงความปรารถนาดีของพระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงมีความห่วงใยต่อสัตว์โลกทั้งปวง ฉะนั้นจึงเปิดทำการประทับทรงเผยแพร่ธรรมอบรมขัดเกลาเตือนใจ แก่ชาวโลกตลอดมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติไว้อย่างขนานับ และเป็นการให้ความช่วยเหลือด้วยเจตจำนงอันบริสุทธิ์ ยังผลให้ธรรมะปกแผ่ออกไปทั่วยังกว้างขวาง เพราะด้วยคุณความดีอันนี้จึงได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการจากเง็กเซียนฮ่องเต้ ให้ดำเนินการสร้างหนังสือ โดยการเดินทางไปหาข้อมูลในยมโลก ซึ่งเป็นภาระหน้าที่อันทรงเกียรติและสำคัญมาก ในการนี้ ทรงอาราธนาสมเด็จพระอรหันต์เจ้า จี้กงอัวฮุก เป็นผู้นำกายทิพย์มนุษย์ ชื่อเอียเซียงเซ็ง เดินทางไปดูในยมโลกโดยตนเอง และให้นำเหตุการณ์ที่ไปพบเห็นในแต่ละขุมนรก มาเป็นข้อมูลในการสร้างหนังสือ กับมีพระบัญชาให้สมเด็จเทพเจ้า เง็กฮือทงจื้อ ใช้ตาทิพย์ติดตามการเคลื่อนไหวตลอดเวลาที่สมเด็จพระจีฮุก นำเอียเซียงเซ็ง เดินทางไปสัมภาษณ์วิญญาณอยู่ในยมโลก เพื่อถ่ายทอดสภาพเหตุการณ์ เป็นรายการสดตรงมายังโลกมนุษย์ โดยการประทับทรง และถือกิ่งหลิวเขียนคำบรรยายลงในกระบะทราย และให้สานุศิษย์ของสาราเสียเฮียงตึงจดบันทึกข้อความเก็บรวบรวมขึ้นเป็นหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ ซึ่งเป็นการนำเอาความลับในยมโลกออกมาเปิดเผย เรื่องนี้ชาวโลกไม่มีใครเคยล่วงรู้และพบเห็นมาก่อน การสร้างหนังสือท่องขุมนรกเล่มนี้ ต้องใช้เวลายาวนานถึงสองปี บัดนี้สร้างสำเร็จแล้ว ถ้าชาวโลกมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้หากกระทำความผิดใดๆไว้ก็ตาม จงรีบกลับตัวกลับใจเสียโดยเร็ว และจากการกระทำชั่วแล้ว จงทำแต่ความดีพยายามดำรงชีวิตที่อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรม ในเมื่อชาวโลกทุกคนประพฤติปฏิบัติดังกล่าว ขุมนรก ย่อมจะว่างลงได้ และทั้งหมดจะได้ไปสู่สุคติภพโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับสารคดีที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมด มีลักษณะที่สอดคล้อง ต้องกันกับกฎหมายยุติธรรมที่โลกมนุษย์ จึงนับได้ว่าเป็นพระคัมภีร์ที่จะช่วยโปรดสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ได้เล่มหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ หวังว่าผู้อ่านจะช่วยกันเผยแพร่ เพื่อให้การอบรมขัดเกลาเตือนใจแก่เพื่อนมนุษย์ โดยการให้ความร่วมมือพิมพ์แจกเป็นธรรมทาน ออกไปให้กว้างได้ในทุกยุคทุกสมัย ผู้ที่อุทิศปัจจัยพิมพ์หนังสือเล่มนี้ แม้ประสงค์สิ่งใด ย่อมสำเร็จสมความปรารถนาได้ ทั้งหมดนี้ หวังว่าจะเป็นที่เข้าใจแก่ผู้มีความปรารถนาดีทั่วไป <laughs> และขอจบคำนำไว้เพียงเท่านี้